กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าของวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชก มวยชอบเบื้องต้นของช่อง 3 อ้อมน้อยศึกเจ้ามวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @py24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID Line KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ทักทายมาได้นะครับ ค้นหาที่ ID Line เจอแล้วก็ทักทายผมมาครับจะมีการพูดคุยกันก่อนผมถึงจะเชิญท่านเข้ากลุ่มไม่ใช่ค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มได้เลยอันนั้นไม่ใช่ของผมครับถ้าค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มได้เลยไม่ใช่ของผมมีพี่น้องบอกผมมานะครับนะ มีการโอนเงินเรียบร้อยแล้วมันหายจ้อยนะครับไม่ใช่ของผมครับของผมต้อง ทักหาที่ ID Line แล้วก็ทักผมมา จะพูดคุยกันก่อนแล้วผมถึงจะเชิญเข้ากลุ่มนั่นคือของผมนะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ยกเว้นช่อง 8 เขาไม่พากกันครับมวยดีวิถีไทยแต่อย่าตกใจผมพิมพ์บรรยากาศราคาให้เหมือนเก่าในกลุ่มเสียงเฉพาะช่อง 8 ส่วนกลางลายพิมพ์200จังแนบเหมือนเดิมครับไปดูขาใหญ่บรรยากาศตัวเงินได้เลยนะครับพี่น้องผมคนรู้ดีนะครับนะ หากรักผมเมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับถ้าไม่มีท่านสนับสนุน ผมก็ไม่มีกำลังแรงใจห่อเหี่ยวหัวใจนะครับชัดเจนครับ คำว่าเดือนละก็คือเดือนชนเดือนครับไม่เอาเปรียบพี่น้องสมาชิกไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์แน่นอนสไตล์ขวัญ ส.บุญตาชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปติดตามเพจให้ผมนะครับนะขอกำลังแรงใจสักเล็กน้อยน้อยนิดกระใจร้อย ให้กับนักวิจารณ์ชาวดินด้วยนะครับติดตามเพจผมชื่อเพจขวัญ ส.บุญตาแข็งโป๊กพิมพ์ค้นหาคำว่าขวัญเว้นวรรคสอจุดบุญตาจิตแท็กแข็งโป๊กจะลงมวยชอบในเพจให้จันทร์ถึงศุกร์ถ้ามีเวลาผมก็จะ เอาลีลาการพิมพ์บรรยากาศของกลุ่มพิมพ์ ไปลงให้ไปหาไล่ๆดูนะครับไปกันครับนะ บรรยากาศที่นี่มันสำคัญนะครับนะช่อง3เนี่ย ทางนั้นแหละวันเสาร์เนี่ยเวทีเดียวกันนะครับเอาตัวให้รอดนะครับนะ ต้องบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่27 กรกฎาคม 2568 ผมแพ้ยับ ผมรู้สึกผิดหวังตัวเองมากนะครับนะผมรู้สึก ไม่สบายใจอะนะครับ ไอ้วันชนะไม่ต้องไปถามหาหรอกครับนะบางท่านก็ให้กำลังใจผมก็ขอบคุณครับบางท่านบอกว่าอาจารย์ชนะมากกว่าแพ้อยู่แล้ว โดยรวมเดือนหนึ่งอ่ะมันก็มีเงินอยู่แล้ว ก็ มันเป็นหน้าที่ผมครับวันที่ชนะน่ะผมไม่ไปคิดหรอกครับนะมันเป็นหน้าที่ผมจะต้องนำพาให้ท่านหาเงินเข้าครอบครัวนั่นคือหน้าที่ผม ถ้าชนะผมก็จะเฉยๆถือว่าผมทำงานสำเร็จถ้าวันไหนแพ้ผมเป็นทุกข์ใจมากผมเครียดผมกลัวท่านที่ติดตามผม แล้วก็พี่น้องในกลุ่มผมเขาจะ บาดเจ็บเสียเงินเข้าบ้านผมเลยไม่สบายใจตรงนั้นนะครับ มันเป็นหน้าที่ผมอะ ถ้าแพ้ผมก็ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนธรรมดาครับหาวิธีแก้ไขให้ คู่ที่หนึ่งครับ มันเปลี่ยนนะผมเห็นขึ้นป้ายที่แรกไอ้พันโทกับจงอางดำ มันเป็นเจ้าคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม102 ปอนด์พบกับเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิม ไอ้คมตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองไวดีมีเหลี่ยมหักล้มแต่ทิ้งบูสู้ดุดันขยันแน่นอนไอ้คมตัวเนี้ย ทรงมวยที่แข็งแรงดีครับถีบก็จุกจิกกวนใจได้ดีเตะไซหน้าทำดีลูกสู้ลูกขยันมีเยอะไอ้คมตัวเนี้ย ฟอร์มก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่นะครับนะ ก็มีชนะแพ้ปะปนไปแต่ว่าล่าสุดนี่มันเสมอ ไว้ที่ช่อง3อ้อมน้อยนี่แหละเสมอกับไอ้จงอางดำสิงห์มาวินนั่นแหละถือว่าสู้กันได้เบียดเอียดอัดเลยวันนั้นนะ สั้นกว่านิดนึงวันนี้เล็กสั้นกว่านิดนึงนะครับนะแต่ว่ามันอัดแต่ของแข็งๆเบอร์ดีๆอ่ะที่ผ่านมาเนี่ย กระดูกถือว่าแข็งโป๊กเกินเด็กนะครับไอ้คมเนี่ยบรรยากาศดีข้อค่ายระดับโลกเลย PK นะครับหน้าเสือนี่แข็งโป๊กบรรยากาศดีมากเลย วันฉลอง เสียเต้ยวันฉลองนี่ คอยสร้างบรรยากาศที่มุมแต่ช่อง3เขาไม่รู้จะมาหรือเปล่าถ้าช่อง7ไปแน่ก็ยินดีด้วยครับเสียเต้ยวันฉลอง ปาโท ลองไอ้เฟซบุ๊กราคา 11.8 เขาบอกว่าลองมา1.6 ล้านอ่ะก็ได้2 ล้านกว่าแล้วครับยินดีด้วยครับนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องปูตินที่มันแพ้ครับถือว่า ไอ้เจ้า Facebook มาดีจริงๆแข็งแรงมากเลยแข็งโป๊กเลยเมื่อวานเนี้ย นะครับนะ ผ่านเบอร์ดีของแข็งครับไอ้คมตัวเนี้ย กระดูกนี่เกินเด็กแน่นอน ในก็ปั๊มรัดมาตีนึกแรงเสียบแรงทางลึกกอดรัดเฟือตีครับมันขยันน่ะดุแน่ขยันแน่ไอเด็กคนเนี้ยสู้ยิบตาแน่นอนไปดูไอ้เพชรชัยนาท ซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสูงยาวลอยกว่าวันเนี้ย ฉีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดักเตะดักแทงสวยงามครับเตะเราพับเตะเราคาได้ดีนะ แต่ว่าดูว่าออนแอนนิดนึงครับนะไอ้เพชรชัยนาทตัวเนี้ย ก็ออนแอนนิดนึงผมมองแบบนี้แต่ว่าลูกขยันมันดีครับนะเตะงามๆแล้วคาเลยทรงแบบนี้ฟอร์มดีครับชนะ3ไฟติดเลยนะไอเด็กคนเนี้ย เหลี่ยมหักล้มนี่ก็มีให้เห็นนะครับในก็ปั๊มรัดมัดตี เด้งตีแรงเสียบแรงทางลึกบางท่านก็บอกผมว่ามันติดปากบ้าไปแล้วไอเด้งตีแรงเสียบแรงทางลึกมวยหมัดก็เด้งตีแรง จังหวะเด้งตีเทียบเนี่ยเขาทันแรงครับ ถ้ามวยเข่ามันก็ต้องล็อกลัดมัดตีเหนียวนึบ คนไม่ชอบกันนะครับพูดดีให้ตายมันก็ไม่ดีหรอกครับนะ คนมันอคติสูง ถ้าคนที่ฟังแล้วเอาประโยชน์เฉยๆเขาก็จะเฉยๆนะครับ มีขวางมีป้ายนะครับไอ้เพชรชัยนาทตัวเนี้ย แต่ว่ามันติดออนแอนไปนิดหนึ่งคู่นี้เนี่ย ยอดไดแอดชนกันเลยนะครับ เบื้องต้นครับผมชอบไอ้คม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับชอบไอ้คมนะครับนะ การผ่านมวยลูกสู้ลูกขยันเนี่ยลูกแข็งแรงมันนะครับ ไปคู่ที่2ครับมวยรอบท็อปวัน ไอ้เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ115จะพบกับดาวแดงเอ็นนี่มวยไทย เพชรป่าศักดิ์ตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งฉีกก็จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าทำดีกระดูกถือว่าแข็งโป๊กแหละครับนะมวยระดับนี้กล้าแลกกล้าสวนดีเลยทรงแข็งแรงนะครับเพชรป่าศักดิ์อาวุธเยอะ หัวใจมั่นคงธาตุมวยถือว่า มั่นคงดี บรรยากาศหายห่วงครับหน้าเสือสู้ทุกราคาเลยแข็งโป๊กแหละเรื่องหน้าเสือเนี่ยคุมหน้าเสือโดยพี่ใต้คู่บอลครับสาดใส่ไม้เป็นล้านก็ไม่กลัวนะครับระดับเนี้ยไม่มีออกตัวอีกต่างหากถ้าขวัญสองมุนตาเล่นแล้วต้องออกตัวทันทีเสมอมาปุ๊บนี่โทถ้าเล่นเป็นล้านนะครับมวยต่อแค่ 2-1 ผมต้องบังมาแล้ว500,000เนี่ย หรือ600,000เนี่ย รอฟาดส่วนต่างมันเลย ผมเล่นทรงนั้นครับนะสไตล์ผม แล้วมวยมันยันกันใหม่อยากเล่นใครก็กำไรที่มีอยู่ทั้งสองฝั่งก็โยนใส่ไม่เสียสักบาทเดียว ทีมของท่านนายกด้งนะครับนะสาดใสไม่มีกลัวครับ3ฟอร์มหลังนี่สดใสมากครับน็อก2ชนะคะแนน1นะครับ หมัดศอกถือว่าไว้ใจได้ครับผ่านเบอร์ดีๆเลยแหละในก็ปั๊มรัดมาตีเด้งแรงเสียบแรงทางลึกแทงแล้วคาป้องกันตัวปล่อยๆใหญ่กว่าชัดเจนวันนี้ ไอ้เพชรป่าศักดิ์ ไปดูดาวแดงครับขวาเหมือนกัน เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเข่าอาชีพปอดใหญ่ปลายแรงนะครับผมมองแบบนี้ดุดันขยันทรงแข็งแรงเหมือนกันแหละไอ้ดาวแดงเนี่ยกล้าแลกกล้าลุยครับลูกถีบก็พอมีเห็นครับเตะซ้ายหน้าก็ทำเป็นหัวจิตหัวใจดีธาตุทนทรหดสูงไอ้ดาวแดงตัวเนี้ยก็แพ้นอกยากนะครับแต่วันนี้มันดูว่าจะเล็กสั้นกว่าทั้งตัวคนทั้งน้ำหนักปล่อยๆนะครับวันนี้ จังหวะมวยผมก็มองว่าจะช้ากว่าหน่อย หมัดศอกพร้อมสวนครับในนี่ปั้มรัดมัดตีตั้งแรงสแปลงทะลึกล็อกรัดมัดตีเหนียวนึบเลย ลูกหัก เททิ้งนี่มีทำให้เห็นนะครับนะ3ไฟก็ชนะ2แพ้1แพ้ล่าสุดในมวยรอบนี่แหละวันนั้น คู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้นะครับเบื้องต้นชอบเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับเบื้องต้นชอบไอ้เพชรป่าศักดิ์นะครับ ฟอร์มสด แล้วดูว่าได้ใหญ่เลยครับวันนี้ปล่อยๆก็ใหญ่กว่านะตัวคนก็ใหญ่กว่าแล้วมองว่าที่สำคัญมันไวกว่ากิ๊กหนึ่งไวกว่ากิ๊กหนึ่งผมมองนะครับ ไปคู่ที่3ป้องกันแชมป์ครับเจ้าของแชมป์ไอ้เมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งหรือว่าไอ้สิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันนั่นแหละ118 ปอนด์ จะพบกับมนัสต่อแย้มสวน คู่เก่าเลยเคยอัดกันพลังใหม่ตอนเย็นวันนั้น ไปดูไอ้เมืองชัยหรือสิงห์เอกมัยครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกได้ดีฟิล์มครบเครื่อง นอกในเป็นหมดนะครับตัวนี้รวดเร็วไวดุดันขยันแข็งแรงนะครับเมืองชัยตัวนี้ ถีบจุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าทำดีอาวุธเยอะกว่า ถ้าเอาเรื่องนี้ ปล่อยๆก็ใหญ่กว่านิดนึงครับแต่ว่าฟอร์มมันลุ่มๆดอนๆนะไอ้เมืองชัยตัวนี้ เคยแพ้มาพลังใหม่ตอนเย็นวันนั้นไปแทนครับมันไปแทนนะ โดนเกาะในตีแทบยืนไม่อยู่ไอ้มนัสกอดฟัดเฟือตีดึงกระชากลากบิดตีโอ้ตะพึดตะพือแทบยืนไม่อยู่ครับนะ ดูว่าแพ้ลูกแข็งแรงชัดเจนวันนั้นแพ้ลูกแข็งแรงไอ้มนัสเลยนะครับแต่ว่าทีนี้ยก5ไอ้มนัสมันเร่งเยอะจะน็อกมันน็อกไปได้ไอ้เมืองชัยมันธาตุมวยหัวใจมวยดีมันไม่ทิ้งตัว ยก5มันฟื้นมาไล่ต่อยหมัดอีลุกคุกคักเอา โอ้ดูดีทันทีครับจากมวยราคาแพงๆนะครับไหลลองตะพึดตะพือทีนี้ทีมงานเมืองชัยไปสั่งมวยเต้นก่อนกำลังไล่ต่อยอยู่ดีๆโอ้ไอ้มนัสมันวูบวาบแล้วนะโดนหมัดเห็นหมัดเป็นระเบิดอะ แต่ไปเต้นก่อนวันนั้นก็เลยแพ้ไปแล้วก็ไปแทนด้วยครับในก็ปั๊มรัดมาตีตั้งแรงสแปงทะลึกกอดรัดเฟือตีเหมือนกันนะครับนะมีขวางมีป้ายแหละ หมัดศอกนี่พร้อมบวกครับนะ วันนี้ถ้าไอ้เมืองชัยเทรนหมัดเทรนศอก ออกมา ต่อยเยอะๆฟันบ่อยๆนี่ไม่ต้องไปห่วงจับในนี่ดูดีทันทีนะครับนะเพราะคู่ชกมันแพ้หมัดโดยตรงเลยไอ้มนัสเนี่ย ถ้าจะไปจับเข่าในตีอย่างเดียวโอกาสแพ้สูงจำคำนี้ถ้าไอ้เมืองชัยตั้งใจมาจับเข่าในโต้เข่าแรกเข่าแพ้สูง เพราะว่ามันแพ้ในวันนั้นน่ะ บรรยากาศดีครับทีมนี้หน้าเสือก็แข็งโป๊กกันแหละธาตุมวยหัวใจมวยนี่แหละที่มันดีกว่ากันคู่นี้มั่นคงกว่าแน่นอน ไปดูไอ้มนัสครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะแรงหมัดศอกออกพอใช้ได้หมัดศอกมันออกแค่พอใช้ได้เท่านั้นป้องกันเขาไม่เป็นอีกต่างหาก เข่าอาชีพปอดใหญ่ปลายแรงเลยรวดเร็วไวดุดันขยันแข็งแรงมากข้อแขนแข็งจริงๆไอ้ตัวเนี้ย ถ้าตีเข่ามันท้าทั่วโลกเลยนะครับไอ้มนัสเนี่ย แต่ว่าถ้ามาต่อยหมัดฟันศอกใส่กูก็ไปก่อนเหมือนกันซองแบบนี้ครับ แพ้หมัดศอกโดยตรงไอ้มนัสเนี่ยแพ้โดยตรงป้องกันไม่เป็นโดนไม่ได้เลย แต่ว่าอัดกันมาพลังใหม่ตอนเย็นที่บอกครับต้องต้นจับตี คู่ชกไอ้เมืองไทยสังงอมไปงอมมาจะยืนไม่อยู่เลยแต่ว่ามันอัดไม่ลง มันไม่ทิ้งตัว ธาตุมวยผมมองเป็นรองกันนะครับคู่นี้ก็ลองต่อยหมัดฟันศอกใส่กันโชะดูสิไอ้มานัดหล่นเลยนะ แต่ว่าลูกแข็งแรงลูกในลูกเหนียวเนี่ยมันอยู่ไอ้มานัดวันเนี้ย ของชอบเขาเลยวงในปั้มรัดมัดตีเด้งแรงสแปลงลึกล็อกรัดมัดตีเหนียวนึบกอดตีเฟือตีขยมเขย่าตี สารพัดแต่มันจะตีหน้าเสือก็สู้ดีนะครับกระดูกแข็งโป๊กทั้งคู่ไม่ต้องถามหาครับล่าสุดพลิกชนะสวยมากที่เวทีนี้แหละ โดนนับก่อนเป็นต่อเยอะแล้วแหละแต่ว่าพลาดโดนหมัดปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยมันโดนหมัดไปได้หล่นโดนนับ8นะครับเป็นรอง10 1 20 1ในพริบตาเดียวกัน ตัวบนก็นับแบบสโลว์ช้าๆ1 2 3ฟื้นหรือยังลูกเอ้ย ชัดเจนครับไปดูเทปนะที่มันต่อยกับไอ้ฤทธิ์เสตูอ่ะ พอขึ้นมาปุ๊บไอ้เนี่ย หลังจากโดนน้ำมากอดคอยฤทธิ์เสตูที่พาไปไหนไปด้วยกอดตีตัวบนก็ตีเลยลูกเอาเลยลูกพ่อชอบตีเลยลูกตุบตับตุบตับไอ้ฤทธิ์เสตูทิ้งตัว แก้วสำลิดนะครับช่วงหลังนี่โอ้ยมันไม่ดูรุ่นพี่หรือไง ไอ้ยอดมวย2 ปศ อนุวัฒน์แก้วสำลิดเพชรฆาตขนตางอนว้ายก็สู่ก็ได้รุ่นหลังของแก้วสำลิดเนี่ยของ พ่อเลี้ยงสีเมืองหรือมั้งนะครับทุกวันนี้น่าจะเป็นให้ใครดูแลอยู่หรือเปล่านะครับมันไม่ค่อยได้อ่ะ ช่วงหลังเนี่ยมันแพ้ใจแพ้กำลังเขาอ่ะ ช่วงหลังๆนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยโหยอดเยี่ยมมากเลยค่ายนี้ ไม่น่าเอามาจัดอีกอ่ะไอลิเซโตผมมองแล้วต่อยได้นับแท้ๆไปหายใจปลาเขาตีเข่าต่อยได้นับวิ่งวิ่งหนีรอบเวทีก็ชนะแล้วมวยใครจะไปโหไปหาล่ะต่อยเอาชนะนี่ต่อยได้นับแล้ววิ่งหนีเลย ก็ชนะได้ ไม่ต้องโลกสวยหรอกหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวไอ้พวกนั้นน่ะมันเสียเงินไปโหเขาเพื่อ save กระเป๋าตัวเองเฉยๆคู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้นะครับนะคู่ rematch มีแชมป์เป็นเดิมพันมันอยู่ที่วาสนาแล้วก็เซียนเวทีนี้ดันใครที่สำคัญเซียนเอาตัวบนมันก็ชงให้ มัน ทุกรอบอยู่แล้ว ใครบอกว่ามันบริสุทธิ์ยุติธรรมละทุกวันเนี้ย คนท่านที่ทำดีแล้วชมเชยครับกรรมการไอ้ท่านที่ทำไม่ดีนี่ก็ เปลี่ยนแปลงซะครับอย่าเขาด่าพ่อล่อแม่เรียกหมาอยู่ประจำเลยมันน่าอายคนเกิดเป็นคนถ้าไม่มีศักดิ์ศรีมันก็ฮู้ขี้ไล่วะนะครับ คู่นี้เนี่ย ผมชอบเมืองชัยสิทธิ์กำนันหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะชอบไอ้เมืองชัยนะ บางมัดคลองตันนี่แหละถ้าวันนี้ถ้าบางมัดคลองตันมาปรากฏตัวนะครับมาถอดมงคลให้นี่บรรยากาศดีทันทีกว่าเลยนะดีกว่าเลยนะถ้าบางมัดมาถอดมงคลเองแต่บังเอิญบางมัดไม่น่ามาถอดถ้าเป็นตอนเย็นนะบางมัดมาเนี่ยแต่นี่มันกลางวัน เขาอาจจะ ทำงานกลางคืนแล้วพักผ่อนกลางวันก็ได้ครับโอ้ระดับเซียนใหญ่ขาใหญ่ขนาดนั้น ก็ถ้าว่าถอดมงคลนะครับนะไอ้เมืองชัยดีแน่นอนวันนี้ ชอบว่ามันมีหมัดมีศอกธาตุมวยมันดีต่อยหมัดฟันศอกเยอะๆครับถ้าอยากป้องกันแชมป์ได้ถ้าจะไปจับในตีอย่างเดียวนี้มีสิทธิ์แพ้สูง ไปคู่ที่4ครับ ไอ้พลายแก้วส.บุญมีฤทธิ์128 ปอนด์พบกับทายาทไทยบริดยิมผมเข้าใจว่าต้องเป็นไอ้ทายาทอประเสริฐนะครับหากไม่ใช่กราบขออภัย ต้องเป็นทายาทอประเสริฐถ้าเป็นทายาทตัวอื่นๆใหม่เอี่ยมอ่องกิ๊กๆเนี่ยไอ้พลายแก้วมันพอมีตีนน้ำเตะตายนะ ไปดูพลายแก้วครับซ้าย ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เตะซ้ายหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่อง สมองมวยดีสูงยาวกว่านิดนึงแหละลอยกว่าเลยแหละ สังเกตจะไม่ค่อยมีคำว่ารวดเร็วว่องไวเท่าใดนักสำหรับไอ้พลายแก้วฉีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดักเตะดักแทงสวยงามเตะเราพับเตะเราคานะครับ เดินมวยก็พอเป็นแต่ว่าถนัดจริงๆอันนี้ตั้งรับนะครับนะซ้ายทั้งแถบครับนะตีนซ้ายนี่โหเป็นจุดขายแม่นยำมาก เตะเราพับเตะเราคานี่สวยงามเลย กระดูกดีใช้ได้ครับนะ ต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่าต่อเนื่องกว่าแต่ว่าฟอร์มมันกระท่อนกระแท่นหน่อย3ไฟหลังชนะ1ครั้งแพ้2ครั้งบรรยากาศนี่มันเหลือกินเนี่ยเวทีเนี้ยทีมของโปรโมเตอร์ดอนสุรานเขาหน้าเสือนี่โคตรแข็งป๊อกเลย นักมวยก็แข็งหน้าเสือยิ่งแข็ง แต่ว่าจังหวะมันช้าไปนิดนึงครับมันจะออกเน้นๆชัวร์ๆสภาพร่างกายนี่แหละที่มันดีกว่าเนี่ยซ้อมค่ายมาตรฐานระดับประเทศเลยตอนนี้ น้ำเลี้ยง สีเสื้อนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไปดูไอ้ทายาทไทยบริดยิมผมเข้าใจว่าเป็นอประเสริฐตัวเดียวกันนะครับหากไม่ใช่กราบขออภัยเดี๋ยววันช่างรู้แน่ว่ามันใช่ไม่ใช่ แต่คิดว่าต้องเป็นตัวนี้ถ้าเป็นทายาทตัวใหม่ๆนะไอ้พายแก้วมีสิทธิ์เตะหมอบนะครับร้องไห้นะถ้าไม่ใช่ตัวเนี้ย ไปดูทายาทครับ ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะรุนแรงหมัดศอกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งฉีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าทำดีเกาเกากึกกระดูกแข็งป๊อกถ้าเป็นไอ้ทายาทอประเสริฐนี่นะ ผ่านของแข็งๆมาโชกโชนเลยไอ้ตัวเนี้ย ฝีมือมวยสมองมวยนี่โห ยอดเยี่ยมเลยนะครับ หัวจิตหัวใจก็ถือว่าใช้ได้ครับ ใส่แต่กับเบอร์ดีๆของแข็งๆอ่ะผ่านมือไอ้ทายาทมาหมดของศึกเพชรยินดีอ่ะ ต่อยมานานมากครับปัญหาของมันก็คือ มันหายไปนานเนี่ยผมเลยไม่มั่นใจว่ามาเปลี่ยนเป็นไทยบริดยิมนี้เลยหรือเปล่า หายไปนานมากครับนะสภาพมันจะเป็นยังไงอะ วันนี้ถ้าไอ้ทายาทได้เคลื่อนไหวหรือมีสภาพมาสักหน่อยนะ มันประกบพายแก้วไม่ได้นะครับนะเอาตรงๆเลยถ้ามันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเนี่ย สมองมวยกระดูกมวยนี่แหละ อาวุธมวยนี่หายห่วงครับนะในก็ปั้มรัดปตีได้แรงสับแรงทะลึกแทงลูกค้าป้องกันตัวเรื่องเก๋าเรื่องกระดูกมวยหายห่วงติดอย่างเดียวหายไปนานจังเลยถ้าเป็นไอ้ทายาทตัวเดียวกันเนี่ยหายไปนานมากครับนะสภาพมันจะเป็นยังไงเนี่ย มันได้เคลื่อนไหวบ้างหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าหายจากกรุงแน่นอน คู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้นะครับนะ ผมยังชอบมวยต่อยสม่ำเสมอกว่าอย่างพลายแก้วส.บุญมีฤทธิ์ครับเบื้องต้นนะชอบไอ้พลายแก้วส.บุญมีฤทธิ์รูปร่างยาวใหญ่ สภาพร่างกายดีกว่าต่อยประจำประจำกว่าบรรยากาศนี่แหละจะพาไปครบถ้วนครับวันนี้ชอบตามทรงมวย เดี๋ยววันชั่งเราจะชอบตามรูปร่างเนื้อตัวน้ำหนักที่มาเลทอยากต่อหรืออยากลอง แต่ว่าเปลี่ยนใจทีไรหมอบหมาทุกทีเลยผม เหมือนช่อง7เนี่ยชี้ทรงไว้ก่อนเนี่ย ดูดีตลอดครับไปไล่ดูเอาเทปเก่าก็ได้ครับ แต่ว่าพอเช้าวันชั่งเปลี่ยนใจทีไรเปลี่ยนใจพาท่านไปตายทุกทีเลย เป็นไรนะครับ เปลี่ยนใจตามรูปร่างแหละครับนะเห็นรูปร่างก็น่ากลัวเขานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ